เจ้านกแก้วส่งเสียงแควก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  เจ้าลิงจ๋อก็บอกว่า
ในนกแก้ว
ลิงจ๋อเรียกร้องไงลูก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
จิ๊กจิ๊กเจี๊ยก
กบร้องไงลูก อบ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  ก็หล่น ตกลงมาจากต้นไม้กันหมดเลยค่ะ
ผม
เพราะว่ากลัวเจ้าอลัน หัวเราะเสียงดังสนั่นป่าไม่มีใครกลัวอลันอีกแล้วเมื่อไม่มีฟันแผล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  มา
พูดได้ไหมคะ
หนูดูหนูดูหนูดูมังคี เจ้าลิงจ๋อหัวเราะ <laughs> เจ้าอลันไม่มีฟันแล้ว กบ เจ้าอบฟอบฟอบก็ร้อง <laughs> ไม่มีฟันไม่มีใครกลัวหรอกไม่มีฟันไม่มีใครกลัวหรอกอลันตกใจมากเลยอลันก็เสียใจ ว่าใครเอาคอตกเนี่ยคอตกอลันเดินคอตกกลับหนองน้ำจระเข้อลันไงลูกเจ้าจระเข้ไม่เคยรู้สึกอับอายอย่างนี้มาก่อน
ใคร มา คนนี้ กาโล
เออใช่
ใครนี่
นี่ไงอบอบไงลูกกบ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 
กบทำอะไร
เขาก็ดีใจกันใหญ่ไงเขาดีใจกันทุกคนเลย
เขาทำอะไร
ดีใจที่อลันไม่มีฟันค่ะอลันไม่มีฟันเขาก็เลยดีใจกันใหญ่เลยค่ะลูก
มัน มัน มันเอาฟันออกแล้ว
มันเอาฟันออกไปซ่อนไว้แล้วก็